เฮ้ย หกหมดเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ย เหลืออยู่แค่นี้เอง ทำไงดีวะ แบบเนี้ยแพ้แน่ๆเรา
แค่นี้ฉันก็เป็นฝ่ายชนะแล้วเว้ย
พวกเธอสองคนคือคนที่จะมาสมัครเป็นว่าที่ลูกเขยฉันใช่ไหม
สวัสดีครับคุณว่าที่คุณพ่อตา
สวัสดีครับ
เนื่องจากว่ามีคนมาสมัครมากกว่าหนึ่งคน ฉันเลยมีบททดสอบให้พวกเธอสองคนแข่งขันกัน
บททดสอบอะไรเหรอครับ
ฉันจะให้พวกเธอสองคนแข่งขันรีดนมวัวกันภายในครึ่งวัน
ฮะ รีดนมวัวเนี่ยนะครับ
ใช่ คนไหนที่รีดได้เยอะที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะ
ไปก่อนนะเว้ย
มากันแล้วใช่ไหม ดี ตามที่เราคุยกันไว้นะ ใครที่รีดนมวัวได้มากที่สุด คนนั้นจะได้รับเงินรางวัล แล้วก็จะแต่งงานกับลูกสาวสุดสวยของฉัน
ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งเจ้าสาวสุดสวย แบบเนี้ยมันโชคสองชั้นชัดๆ
เอาละพร้อมนะ
พร้อมครับคุณพ่อตา
งั้นมาดูซิว่าใครที่รีดนมวัวได้มากที่สุด ฉันว่าฉันรู้แล้วนะว่าใครที่เป็นผู้ชนะ ได้รับเงินรางวัล แล้วก็ลูกสาวสุดสวยของฉัน ยินดีด้วยนะพ่อหนุ่ม เธอคือว่าที่ลูกเขยของฉัน
Yes!
พ่อหนุ่ม เธอพร้อมที่จะรับรางวัลสำหรับการเป็นผู้ชนะแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
ถ้างั้นก็ น้ำว้า ออกมาได้แล้วลูก นี่ไงลูกสาวของฉัน ว่าที่เจ้าสาวของเธอ
ทำไมว่าที่เจ้าสาวผมไม่เหมือนในรูปอะครับ
จะไม่เหมือนได้ยังไงนี่เราคนคนเดียวกันเลย
เออ ไม่ใช่แบบนั้นครับผมหมายถึงทำไมสภาพเธอตอนเนี้ยเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อพอดีก่อนหน้านี้ลูกสาวฉันประสบอุบัติเหตุ ก็เลยมีสภาพแบบนี้ ส่วนรูปที่พวกเธอเห็นเนี่ย มันถ่ายก่อนประสบอุบัติเหตุ
เอาแบบนี้มันเท่ากับหลอกกันชัดๆนี่ครับ ไม่เอาอะผมไม่แต่งงานกับเจ้าสาวที่เป็นง่อยแบบนี้แน่นอนไม่มีทาง
แต่ฉันไม่ได้เธอแต่งฟรีๆนะ ฉันได้เงินรางวัลเธอด้วยนะ
โหลุงไอ้เงินรางวัลแค่นี้เนี่ยนะ แลกกับการดูแลคนพิการไปตลอดชีวิตนี่นะโหไม่เอาอะฉันไม่เอาอะไม่คุ้มแถมยังมีภาระเพิ่มอีกใครจะไปเอาวะ
แล้วเธอจะเอายังไง ในเมื่อเธอเป็นผู้ชนะ และเรียกรางวัลได้เยอะกว่า
ก็เอาแบบนี้ไงครับ
เฮ้ย
ทีนี้ผมก็ไม่ใช่ผู้ชนะละ ลุงก็มอบรางวัลให้ไอ้หมอนี่แทนก็แล้วกัน
นี่คุณรังเกียจฉันถึงขนาดต้องทำแบบนี้เลยเหรอคะ
เธอก็ดูสภาพตัวเองสิ ใครจะไปอยากได้วะ
นี่คุณ พอได้แล้ว คุณพ่อครับ ถ้าคุณพ่อไม่ว่าอะไรเนี่ย ผมยินดีจะรับรางวัลนี้ไว้เองครับ
นี่เธอพูดจริงเหรอ
คุณไม่ได้พูดเพราะว่าสงสารฉันใช่ไหม
ผมพูดจริงครับ ความจริงแล้วเนี่ย ผมสมควรจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำ ถ้าผมไม่ทำนมหกระหว่างทางก่อนนะ
<laughs> นี่ชีวิตนายคงจะลำบากมามากสินะถึงได้ยอมรับเงื่อนไขบ้าๆแบบนี้เนี่ยฮะ
คุณพ่อครับ ตกลงคุณพ่อจะยกรางวัลและลูกสาวของคุณพ่อให้ผมไหมครับ
ตกลง แต่ก่อนที่เธอจะแต่งงานกับลูกสาวฉัน ฉันจะให้เธอขุดหลุมฝังเสาเข็มไปเดินหอ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอ เธอทำได้ไหม
<laughs> น่าสงสารแกจริงๆได้คนพิการไปเป็นเมีย แถมยังต้องลำบากไปขุดหลุมฝังเสาเข็มเองอีก
แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากทำเนี่ยก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ พ่อกับฉันเนี่ยจะไม่บังคับคุณค่ะ
นั่นน่ะสิ ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะเว้ย แกจะเอาคนง่อยแบบนี้อ่ะเป็นเจ้าสาวฮะ
ผมจะทำครับ ผมจะขุดหลุมฝังเสาเข็มเอง ส่วนนายอ่ะ ไม่มีธุระอะไรแล้วเนี่ยก็น่าจะกลับได้แล้วนะ จะมายืนห่ออยู่ทำไม
เฮ้ย นี่แกว่าฉันเป็นหมาวะ ฮะ ฉันไม่กลับเว้ย ฉันจะยืนดูแกลำบากขุดหลุมฝังเสาเข็มเอง ดูสิว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
งั้นก็ตกลง อ่ะ งั้นก็ลงมือได้เลย ฉันทำเครื่องหมายที่จะขุดหลุมฝังเสาเข็มไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้ย
<laughs> ดินแข็งขนาดนี้จะรอดไหมเนาะ
ถ้า คุณทำเพราะว่าสงสารฉันอะ คุณไม่ต้องทำก็ได้นะคะ
คุณครับ คุณไม่ได้บังคับผมและผมเองเนี่ยก็เต็มใจ ผมเป็นคนเลือกเงื่อนไขนี้เองอะ และผมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือก รวมถึงรับผิดชอบในตัวคุณด้วย
คุณไม่รังเกียจฉันเหรอคะ
ไม่เลยครับ คุณเองก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ซะหน่อยอ่ะ และอีกอย่างนะครับ คุณเองเนี่ย ก็สวยมากๆเลยครับสำหรับผมอะ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ฝืนใจเลย ที่ต้องแต่งงานกับคุณน่ะ เออ ในดินเหมือนมีอะไรอยู่เลยครับ
ลองเปิดดูสิ
เฮ้ย นี่มันกล่องสมบัตินี่หว่า
ใช่แล้ว กล่องสมบัตินั่น ฉันตั้งใจจะยกให้เป็นรางวัลว่าที่ลูกเขยฉันเท่านั้น
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
เธอสอบผ่านแล้ว กล่องสมบัตินั่น ฉันตั้งใจจะให้เป็นขวัญแต่งงานกับลูกสาวฉัน
เดี๋ยวนะครับคุณลุง คุณลุงจะยกสมบัติเป็นสิบล้านให้หมอนี่จริงๆเหรอครับ
ใช่ เพราะพ่อหนุ่มคนนี้ เป็นผู้ที่ชนะในการแข่งขัน แล้วก็ไม่รังเกียจลูกสาวฉันด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่ขุดเจอกล่องสมบัตินี้ด้วยตัวเอง กล่องนี้ก็ควรจะเป็นของเขา
เดี๋ยวสิครับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อบอกตั้งแต่แรกว่ามีกล่องสมบัติสิบกว่าล้านฝังอยู่ ผมก็คงไม่สละสิทธิ์หรอกนะครับ
ไม่ต้องมาเรียกฉันพ่อแล้วนะ ถ้าฉันบอกนายแต่ทีแรกเนี่ย ฉันจะได้เห็นท่าแท้ของนายเลยว่าเป็นยังไง โดยเฉพาะคนที่จะมาแต่งกับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของฉันเนี่ย จะต้องเป็นคนเดียวในเนื้อแท้ ใช่ไหมนะว่าลูกพ่อ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
นี่เธอไม่ได้เป็นง่อยเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของฉันเอง ฉันขอบคุณคุณมากนะคะที่ทำให้ฉันได้รู้ว่ายังมีผู้ชายดีๆเหลืออยู่บนโลกใบนี้ แล้วตอนนี้ คุณยังอยากจะแต่งงานกับฉันอยู่ไหมคะ
เออ คือ ผมยัง ไม่ทันตั้งหลักนะครับ แต่ว่าผมยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าผมจะแต่งงานกับคุณน่ะ
โหย อะไรวะเนี่ย ไม่น่าพาเลยฉัน
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ หยุดนะ
ว้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ค่อยๆลุกครับ
อะไรกันเนี่ย
ก็เมื่อกี้สิครับมีคนมาเผาแผงลอตเตอรี่ป้าหมดเลย
เขาทำกับป้าแบบนั้นทำไม
ไม่รู้เหมือนกันครับป้าตาบอดอ่ะป้าคงจะไม่เห็นตอนที่เขามาทำ โถ น่าสงสารจัง
แล้วเขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงต้องทำกับป้าแบบนี้ด้วย
ผมเห็นเขาวิ่งไปในบริษัทนะครับ น่าจะเป็นคนในบริษัทนี้แหละ ว่าแต่ ป้าไปมีเรื่องอะไรกับใครมาหรือเปล่าทำไมเขาถึงทำกับป้าแบบนี้
ไม่นะ ป้าก็ขายของป้าอยู่ดีๆ สงสัยเขาซื้อไปจากป้า เขาคงไม่ถูกอ่ะ เขาก็เลยโมโหป้า แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ วันนี้ป้ายังขายไม่ได้สักใบหนึ่ง แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปต่อทุนล่ะเนี่ย
ป้าครับ นี่เงินผมเอง ผมอาจจะไม่ได้มีเงินมากนะ แล้วก็เพิ่งได้งานใหม่ด้วยแต่ผมอยากช่วยป้านะครับ
จะดีเหรอพ่อหนุ่ม
เราไปเถอะนะครับ เงิน สองพัน บาทเนี่ยอาจจะไม่ได้มากอะไรแต่ก็น่าจะพอช่วยป้าได้นะครับ
ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ขอให้เจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม
ครับผม
จ้ะ
ยังไงก็ต้องขอตัวก่อนนะครับพอดีผมมาทำงานวันนี้วันแรกอะไม่อยากจะไปสาย
จ้า
อ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เซ็นได้เลยนะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ ฉบับนี้เก็บไว้ที่คุณนะคะ และอีกฉบับหนึ่งเก็บไว้ที่บริษัท
ครับ เออ ว่าแต่โต๊ะทำงานของผมอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปพบผู้จัดการก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ผู้จัดการแจ้งรายละเอียดงานทีเดียว เชิญทางนี้ค่ะ ผู้จัดการคะ นี่คือผู้ช่วยคนใหม่ค่ะ
เฮ้ยคุณ
นี่นายเองเหรอ
นี่คุณเป็นหัวหน้าแผนกนี้เหรอ
ใช่
คุณ คุณเป็นถึงหัวหน้าแผนก แต่คุณกลับไปแกล้งคนแก่ตาบอดแบบนั้นได้ไง
ออกไปก่อน
ค่ะ
นี่นาย ถ้ายังอยากทำงานในบริษัทนี้อยู่อะ เห็นอะไรมา ก็หัดเงียบไว้บ้าง
แต่มันไม่ถูกต้องนะครับ คุณทำแบบนั้นได้ไง
ก็ช่วยไม่ได้ ฉันซื้อลอตเตอรี่กับยายป้าตาบอดนะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เคยถูก
คุณก็เลยระบายอารมณ์ด้วยการไปเผาลอตเตอรี่ป้าแกนะ
ใช่ แล้วนายจะทำไม
คุณจะบ้าเหรอ คุณไปเผาลอตเตอรี่ป้าเขาแบบนั้นน่ะ คุณคิดไหมว่าป้าเขาจะเดือดร้อนขนาดไหน ป้าเขาทำงานของเขาอยู่ดีๆแต่คุณกลับไปทำแบบนั้นซะงั้นนะ
เลิกเป็นคนดีได้ละ ฉันจะอ้วก
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าคนตำแหน่งสูงๆอย่างคุณเนี่ย จะทำนิสัยแย่แบบนี้
ฉันจะนิสัยแย่ หรือจะมีนิสัยยังไงเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน พนักงานอย่างนาย อย่าเสอะมาสอน
ใครบอกล่ะว่าผมเป็นพนักงานที่นี่ ผมจะไม่ยอมทนทำงานเป็นลูกน้องกับคนนิสัยเสียอย่างคุณหรอก
ไม่ได้ นายยังไม่ได้เริ่มงาน นายจะลาออกไม่ได้
แต่ผมก็ทนทำงานกับคนนิสัยแย่ๆอย่างคุณไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ย ก่อนที่นายจะพูดจะตัดสินใจอะไรอ่ะ นายลืมไปแล้วเหรอ ว่านายเพิ่งเซ็นสัญญาการเป็นพนักงานเมื่อกี้
งั้นผมก็ขอย้ายไปไหนก็ได้นี่
ไม่ได้ นายจะย้ายไปอยู่แผนกอื่นไม่ได้ เกิดนายเอาเรื่องของฉันเนี่ยไปเล่าให้ใครต่อใครฟัง ฉันจะเสียหายแค่ไหน ฉันบอกเลยว่านายจะต้องเป็นลูกน้องของฉัน แล้วก็อยู่รับใช้ฉันในแผนกนี้เท่านั้น
ผมไม่ยอมหรอก เอ้า ป้า ป้ายังไม่กลับอีกเหรอครับ
ยังจ้า ว่าแต่พ่อหนุ่มเถอะไหนบอกว่าวันนี้เริ่มงานวันแรกแล้วทำไมถึงออกมาล่ะ
ก็จะอะไรเลยครับป้า ป้ารู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนที่เผาแผงลอตเตอรี่ป้าน่ะเขาคือหัวหน้าผม
อย่าบอกนะ ว่าที่พ่อหนุ่มหนีออกมาเนี่ยเพราะเรื่องนี้
ก็ใช่นะสิครับ ผมไม่ยอมเป็นลูกน้องคนประเภทนั้นหรอกนะครับ
โธ่พ่อหนุ่มเขาทำกับป้านะเขาไม่ได้ทำกับพ่อหนุ่มสักหน่อยพ่อหนุ่มทำไมยอมทิ้งงานตัวเองเพราะเรื่องคนอื่นล่ะ
ป้าครับถ้าผมยอมก้มหัวให้เขานะเขาก็ได้ใจสิครับ
แต่มันเป็นวิธีเดียวไม่ใช่เหรอที่พ่อหนุ่มจะได้งานทำ แล้วพ่อหนุ่มหนีเขาออกมาแบบนี้หัวหน้าเขาไม่ตามออกมาด่าเหรอ
นี่ ฉันยังพูดไม่จบ นายหนีลงมาแบบนี้ได้ไง เสียมารยาท
คุณ ผมไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกับคนอย่างคุณ
ได้โปรดเรียกฉันว่าหัวหน้าด้วย
คุณไม่ใช่หัวหน้าผม
นี่นายลืมไปแล้วเหรอ ว่านายเซ็นสัญญา การเป็นพนักงานที่นี่แล้ว
แต่ผมรับไม่ได้ที่มีหัวหน้าไร้ความเป็นมนุษย์ไม่เห็นใจผู้อื่นอย่างคุณ
เลิกเป็นคนดีของสังคมได้ละ ที่ฉันลงมาตามนายเนี่ยเพราะท่านประธานใหญ่เรียกพบ
ท่านประธานใหญ่จะเรียกพบพนักงานตำแหน่งเล็กๆอย่างผมทำไม
บริษัทนี้ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาทำงาน ก็ต้องผ่านการสแกนของประธานใหญ่ก่อน ไม่เว้นแต่แม่บ้าน แล้วก็รปภ
พ่อหนุ่ม ไปเถอะพ่อหนุ่ม อย่าเอาหน้าที่การงานของตัวเองอะมาแลกกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้เลย
แต่ว่า
บางทีอะท่านประธานบริษัทอาจจะใจดีกว่าหัวหน้าของพ่อหนุ่มก็ได้ป้าน่ะไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มก็ให้ป้ามาสองพันแล้วแค่นี้ป้าก็พอใจแล้วจ้า
ครับป้าเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันจะบอกอะไรทนายให้นะ ว่าทนายเจอท่านประธานใหญ่ และต้องห้ามพูดถึงเรื่องที่ฉันเนี่ยมาเผาลอตเตอรี่คุณป้า เป็นอันเด็ดขาด
ทำไมผมต้องฟังคุณด้วย
นายฟังฉันให้ดีนะ ถ้านายทำตัวดีๆเนี่ย ฉันจะช่วยเชียร์นายให้กับท่านประธานใหญ่ ให้นายเนี่ยได้เลื่อนขั้นเป็นรองผู้จัดการ นายสนใจไหมล่ะ เพื่อแลกกับการที่ นายช่วยฉัน ฉันว่ามันคุ้มดีนะ
รับข้อเสนอเข้าไปเถอะพ่อหนุ่มไม่ต้องมาทำเพื่อป้าหรอกแค่นี้ป้าก็โอเคดี
ไม่ ผมขอเลือกความถูกต้อง ถ้าผมเงียบนะ คุณอาจจะไปทำแบบนี้กับใครอีกก็ได้
นายต้องการเท่าไหร่ ฉันจะเซ็นเช็คให้นายเดี๋ยวนี้เลย เพื่อแลกกับการปิดปากนาย
เก็บเงินของคุณไว้เถอะ เงินของคุณเนี่ยซื้อผมไม่ได้นะ แล้วก็ใช้ปกปิดความผิดของคุณไม่ได้ด้วย
ขอโทษที่ให้รอนะคะ ท่านประธานแจ้งมาว่าอีกไม่เกินห้านาทีจะเข้ามาค่ะ
อ๋อครับ เออเออ สวัสดีครับท่านประธาน
อ๋อ ดิฉันไม่ใช่ท่านประธานค่ะ ดิฉันเป็นแค่เลขาค่ะ
อ้าวเหรอครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วท่านประธานล่ะครับ
เชิญค่ะ
ป้า ป้ามาได้ไงเนี่ย
ฉันก็เดินขึ้นมาสิ
เฮ้ย นี่ป้าไม่ได้ตาบอดเหรอครับ
ถ้าฉันตาบอดฉันจะยืนจ้องหน้าพ่อหนุ่มได้ยังไง
นี่มาอะไรเนี่ยคุณ
คุณคนนี้เป็นท่านประธานใหญ่ของบริษัทเราค่ะ
ฮะ
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ป้า เอ้ย ท่านประธาน ถ้าท่านประธานไม่ได้ตาบอดเนี่ยแล้วท่านประธานจะไปขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบริษัทตัวเองทำไมล่ะครับ
ก็เป็นแผนทดสอบคุณธรรมของพนักงานใหม่นะสิคะ ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ ก็ล้วนได้ทดสอบคุณธรรมกันทั้งนั้นค่ะ
เดี๋ยวนะ คุณ สรุปคือ
ฉันไม่ได้ร้ายอย่างที่คุณคิดหรอกค่ะ ทั้งหมดเนี่ยคือการแสดง เป็นตามแผนของท่านประธานใหญ่เพื่อทดสอบจิตใจของพนักงาน พอดีท่านประธานใหญ่ค่ะ ให้ความสำคัญกับการคัดเลือกพนักงานดีๆ ที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทของเราค่ะ
แล้วเธอก็ผ่านการทดสอบแล้วด้วย เป็นคนมีน้ำใจ เห็นกับความถูกต้อง ไม่รับสินบน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทของเรานะ
นี่คือโบนัสก้อนแรกของนาย
เดี๋ยวนะ ที่บริษัทนี้นี่ให้โบนัสกับพนักงานตั้งแต่วันแรกที่มาทำงานเลยเหรอครับ
ท่านประธานให้ใจกับพนักงานทุกคนค่ะ แล้วฉันหวังว่านายจะให้ใจกับบริษัทของเรานะ
โบนัสก้อนเนี้ย จะให้กับพนักงานทุกคนที่ผ่านการทดสอบ ถ้ายังไงก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่นะ
ขอบคุณนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนดีต่อไป และผมก็จะตั้งใจทำงานให้สุดความสามารถเลยครับ